สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณอยู่กับผมไกด์ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของรวมฉากจบโหมด Classic Tower ของ Mortal Kombat สิบเอ็ด แล้ว แต่ถ้าใครเผลอเปิดเข้ามาดู อี พี นี้โดยที่ยังไม่ได้ดูสอง อี พี ก่อนหน้าก็ไม่เป็นไรครับ ดูให้จบแล้วค่อยไปตามเก็บอีกสองอันที่เหลือก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ท็อปคอมเมนต์และเหมือนเดิมถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็ทำได้ง่ายๆ โดยการกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง RAKGUIDE โดยคลิปนี้จะเป็นการแปลตามความเข้าใจของผมนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ผมจะได้นำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไป เอาล่ะ มาเข้าเนื้อหาของเราในวันนี้กันครับ ประเดิมฉากจบแรกโดยพีบาราก้า พลังโครนิก้าเป็นของข้า เป็นของพวกข้า ในไทม์ไลน์ใหม่ที่ข้าได้สร้างขึ้นในพวกทาคาทันนั้น ไม่กลายเป็นทาสอีกต่อไป พวกเราล้มอีเดเนียอย่างง่ายดาย จากนั้นก็เอาเวิลด์ต่อมาด้วยเนเธอร์เรียม ท้ายที่สุดเราท้าสู้กับพวกเอิร์ธเรียมใน Mortal Kombat ในเวลาแค่ไม่ถึงพันปี ทุกอาณาจักรก็ตกอยู่ภายใต้ความกลัวของคมดาบแห่งทาคาทัน และตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่เคยขาดแคลนเนื้อกินอีกเลย อารมณ์ก็จะเหมือนพี่เชาครับ สร้างเองทำลายเองนักเลงพอ ต่อมาคือเทพสายฟ้าเรเดนครับ โครนิก้าจัดการข้าในทุกไทม์ไลน์ ครั้งแล้วครั้งเล่า
In timeline after timeline, she stoked my anger and fed my arrogance, turning me against Liu Kang.
เธอสร้างความ โกรธให้แก่ ข้า รวมถึงเลี้ยงดูความเย่อหยิ่งของ ข้า ก่อนที่ท้ายที่สุดนางจะให้ข้าเผชิญหน้ากับลูแข่ง
My nose rubbed in my own melancholy.
จมูกของข้ามันมักถูกโยงให้ไป พบกับความผิดพลาดอยู่เสมอ
I was humble. How could I be worthy to accept the mantle as keeper of time?
ดังนั้น ข้าจะคู่ควรกับการเป็นผู้ ควบคุมกาลเวลาได้เยี่ยงไร ข้าคิดว่าเราต้อง ควบคุมกาลเวลาและ
I thought that to control time and destiny fairly, I must purge myself of all human emotion.
โชคชะตาอย่างเป็นธรรมที่สุด โดยเริ่ม จากชำระล้างความ รู้สึก อารมณ์ความกลัวและความโกรธของข้าออกไปให้เหลือเพียงแค่ตรรกะ
Summoning the strongest magic,
เท่านั้น
I turned away my fear and anger.
แต่ข้าก็ได้เรียนรู้ ว่าทาง เลือกที่สมเหตุสมผล
All that remained was pure logic.
มักไม่ใช่ทางเลือกที่ยุติธรรม
But I learned quickly that the logical choice
ตรรกะ จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่ดีไปกว่าการตัดสินใจบนพื้นฐานของความโกรธหรือความกลัว
is often not the just choice,
เว้นแต่จะปรับใช้
unless tempered by compassion and heart.
อารมณ์ และความเมตตาจาก จิตใจ
Logic leads to decisions no better than those based on anger or fear.
ตอน นี้อยู่ในช่วงเวลาที่ข้าต้องเริ่มต้นใหม่ แต่ในระหว่างเดินทางในครั้งนี้ ข้าจะเติมสิ่ง
Now I am once more at time's beginning,
ที่เรียกว่าความรักลงไป ในไทม์ ไลน์นี้
but on this journey through history,
ท้ายที่สุดแล้วประชาชนของข้า
I will infuse logic with love.
พวกเขา ก็จะได้พบพานกับสิ่งที่เรียกว่าความสุข
In this timeline,
สมกับเป็นพี่ไรเดน
I will finally achieve peace
ครับหล่อไม่พอยังแปลยากอีก
for the citizens of all realms.
บทพูดอะไรเยอะแยะมากเลย ไปกันต่อที่ชีวาครับ
A lifetime of battle prepared me to conquer Kronika.
การ ต่อสู้ที่ผ่านเข้ามาเป็นเพียงแค่การเตรียมพร้อมข้าเพื่อ
But as the keeper of time,
พิชิตโคนิกา
I must be a creator,
แต่ในฐานะผู้ควบคุมกาลเวลา
not a conqueror.
ข้าต้องเป็นผู้สร้างไม่ใช่ ผู้พิชิต
I thought of the many sons and daughters I've lost in battle through the years,
ในสงคราม นี้มีผู้ที่ สูญเสียเป็นจำนวนมาก ข้าเลยจินตนาการถึงภาพที่ชาวคานกลายเป็นผู้สร้างมากกว่าผู้
imagined destiny for my kin, a history that Shao Kahn build
ทำลาย แต่ผลลัพธ์ที่ ได้คือความหายนะ
rather than destroy.
ความสุข
The results
มันได้ดับไฟแห่งความหยิ่งทะนงในตัวชาวคานทุกคนแต่สิ่งที่เข้ามาแทนคือความ
catastrophic. Comfort and ease extinguished the dragon's fire
อ่อนแอและความโง่ เขลา
that once lit
ไทม์ไลน์จำจึงต้องเริ่มใหม่อีกครั้ง สงครามและการสูญเสียคือเจตจำนงของชาวคาน ในหมู่นักรบข้าหลายคนเข้าสู้ หลายคนต้องตายไป แต่ข้าจะนำพวกเขาไปสู่ชัยชนะ และผลที่ตามมาคือไฟในหัวใจของชาวคานจะกลับมาลุกโชนชั่วนิรันดร์ กลายเป็นว่าถ้าไม่ให้ชาวคานสู้มันก็จะมาแนวขี้เกียจครับ ถ้าเป็นแบบนี้ลบมันออกจากไทม์ไลน์ซักก็น่าจะสิ้นเรื่อง คนต่อมาคือสุดหล่อของผมครับ แชงซุง พลังของโคนิกา มันมากมายเสียจนแทบจะทำให้ข้าเป็นบ้าเลยแหละ ดีที่ข้าใช้เวลาหลายศตวรรษในการควบคุมพลังแห่งความมืดที่มากมายเกินกว่าที่มนุษย์นั้นจะรับไหว ตอนนี้ข้าคือเจ้าแห่งกาลเวลาและโชคชะตา แต่การตายของโครนิกาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าพวกไททันนั้นสามารถตายได้ ดังนั้นข้าเลยใช้พลังใหม่ของข้าตระเวนไปตามไทม์ไลน์อันไม่มีที่สิ้นสุด และดื่มด่ำกับดวงวิญญาณนับล้าน แต่ข้านั้นก็ยังอ่อนแอ และเพื่อความอยู่รอด ข้าเลยต้องหลบซ่อนตัว หลีกเลี่ยงจากการเผชิญหน้า และยืมมือของคนอื่นมาทำให้ความปรารถนาของข้าเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกไททันของข้า สัตว์ร้ายพวกนี้มักถูกจูงจมูกได้โดยง่าย เพียงแค่ใช้ความโลภ ความหยิ่งยโส และความกลัวของพวกเขา ด้วยพลังนี้ทุกดวงวิญญาณที่มีชีวิตเป็นนิรันดร์จะกลายเป็นของข้า ในยุคสมัยนี้สิ่งที่ดีงามทั้งหมดจะกลายเป็นภาพลวงตา คนเจ้าเล่ห์จะเจริญ ขณะที่คนดีจะทุกข์ทรมาน นี่คือคำพูดในนามของแชงซุง ขอให้โชคดี ไม่ต้องเดาให้ยากครับ สไตล์พี่แกอยู่แล้ว เจ้าเล่ห์เป็นต่อ รูปหล่อเป็นรอง คนต่อมาก็สุดหล่อเหมือนกันครับ กับฟูจิน ในฐานะผู้คุมกาลเวลาคนใหม่ ความรับผิดชอบมันมากเกินกว่าที่ข้าจะรับไหวจริงๆ ข้าเป็นใครถึงจะต้องมากำหนดชะตามวลมนุษยชาติ ในฐานะผู้ปกป้อง ข้าได้ใช้เวลานานแสนนาน เพื่อที่จะดูแลพวกเขา แต่เมื่อข้าโตพอที่จะเชยชมมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ข้าก็ได้เข้าใจเกี่ยวกับชีวิต ข้าได้ใช้นาฬิกาทรายวนอยู่นับแสนปีเพื่อดูความเป็นไปได้ของพวกเขา สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ข้าได้เรียนรู้ก็คือความสุขที่ได้อยู่ในอ้อมอกของครอบครัวที่อบอุ่นในแต่ละวัน ข้ารู้สึกถ่อมตัวขึ้นเมื่อข้าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ข้าเลยตัดสินใจปรับเปลี่ยนประวัติศาสตร์นิดหน่อย ไม่ได้เพื่อปณิธานของข้า แต่เพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่มีชีวิตอยู่มากกว่า ข้ารู้ว่ามันเกินกำลังของข้าที่จะกำหนดผลลัพธ์ แต่ข้าจะทำให้มนุษย์นั้นมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข หล่อสุดๆสมกับเป็นพี่ฟูจินครับคนต่อมาเลยต้องเป็นขั้วตรงข้ามครับกับเคโน ฉันปัดข้อเสนอมาก็ตั้งมากมายแต่ไม่มีอันไหนจะน่าดึงดูดไปมากกว่านี้แล้ว ฉันตัดสินใจไว้ชีวิตโคนิกาแล้วให้เธอมอบนาฬิกาทรายให้แก่ฉัน พลังที่จะสร้างประวัติศาสตร์มาอยู่ในมือของฉันแล้ว ไม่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 ความสนุกมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มีแต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ได้มากกว่า ฉันเลยตัดสินใจเปลี่ยนมันสักนิดนึงโดยตอนนี้ฉันต้องการอะไรมันก็จะอยู่ไกลเกินเอื้อมเสมอและฉันก็ต้องไปเอามันมา ฉันชนะหลายต่อหลายครั้งนั้นในการไล่ล่าแต่ทุกครั้งมันก็จะเป็นรสชาติที่น่าอิ่มเอมเลยแหละ อันนี้มาแนวเบื่อชีวิตเก่งเกินไปครับเลยต้องหาอะไรที่มันท้าทาย คนต่อมาคือคาบาวครับ นี่มันโคตรเท่เลยยะพลังควบคุมเวลาโชคชะตาและความเป็นอมตะ มาผมจะบอกอะไรคุณงานนี้แม่งโคตรไร้สาระเลยไม่มีทั้งตังค์ไม่มีทั้งวันหยุดเวลางานยังจะไม่มีหมดอีกทางออกของคนฉลาดอย่างผมก็คือคืนมันให้กับโคนิก้าซะเลย พนันได้เลยว่าเธอก็เก่งเหมือนกันผมไม่ได้จะถามอะไรเธอเยอะหรอกนะแค่ขอโอกาสที่จะจัดการใครก็ได้ใครก็ตามที่มันอยากจะเห็นผมตาย ตอนนี้ผมกลับมาใช้ชีวิตอยู่แล้วมีความสุขกับการเป็นพ่อบ้าน และถ้าชาวคานหรือชินอกมันบังอาจมาเคาะประตูบ้านผมอีกนะ ผมและครอบครัวก็จะยกตีไปตีมันเหมือนที่ตีแม่มันโคนิก้านั่นแหละ ไอ้นี่มาแนวนึกว่าจะโหดครับดันมาเวฮาเฉย คนต่อมาคือไนท์วูฟครับ ก่อนที่ผมจะมาเป็นไนท์วูฟผมเป็นแค่ไอ้งังที่ชื่อเกรย์คลาวเกิดในย่านคนจน ผมไม่ชอบเลยที่บรรพบุรุษของผมยอมสละอนาคตของพวกเราให้กับพวกล่าอาณานิคม เคโนเสนอทางออกให้กับผม แล้วก็สัญญาว่าจะตบรางวัลให้อย่างงามถ้าหากผมขโมยวัตถุโบราณของเผ่าไปให้มัน ไอ้ผมตอนแรกก็เชื่ออยู่หรอกนะ แต่การทำแบบนี้มันเท่ากับว่าผมยอมทิ้งศักดิ์ศรีของการเป็นสมาชิกเผ่า ผมเลยตัดสินใจที่จะปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นชาวมาโตกา ซึ่งมันทำให้เคโนไม่ค่อยพอใจเลย พวกนั้นมันซัดผมจนปางตายแต่เมื่อตอนที่ผมใกล้จะตายมันกลับมีดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ตรงเข้ามาหาผมด้วยการที่ปฏิเสธเคโนมันเลยได้พิสูจน์แล้วว่าตัวของผมคู่ควรกับพลังแห่งไนท์วูฟตำนานผู้ปกป้องชาวมาโตกา แต่ตอนนี้ผมได้รับพลังจากโคนิก้ามาแล้วหนทางในข้างหน้ามันอาจจะไม่เหมือนเดิมการเป็นผู้คุมกาลเวลามันทำให้ผมไม่สามารถกลับมาเป็นผู้ปกป้องเผ่าได้อีก ผมควรจะเลือกทางไหนดี จนถึงตอนนี้ณจุดเริ่มต้นของกาลเวลา วิญญาณศักดิ์สิทธิ์แนะนำผมเธอบอกว่าให้ผมเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ โทษทีนะมาโตกาที่ผมต้องเลือกทางนี้ แด่ไนท์วูฟคนต่อไป เช่นเดียวกับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในเผ่ามาโตกา ไนท์วูฟจะสถิตอยู่กับเผ่า ไม่ว่าใครโตมาแบบไหนก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวเองคู่ควรกับพลัง ผมรอดูอยู่นะว่าใครจะเป็นผู้ปกป้องเราคนต่อไป คำถามก็คือพี่ไนท์วูฟควบสองงานไม่ได้หรอครับ แบบเป็นไนท์วูฟพาร์ทไทม์แล้วค่อยกลับไปเป็นวิศวกรตอนที่เบื่อๆอะไรเงี้ย ไปกันต่อที่เกียรัสครับ วงจรการย้อนกลับและการเริ่มต้นใหม่ยังไม่สิ้นสุดของโคนิกา ได้ทำลายจิตวิญญาณของข้า แต่เธอก็กลับปฏิเสธที่จะมอบอิสรภาพหรือความตายให้แก่ข้าเลย ดังนั้นข้าเลยเอาพลังของนางมาทำในสิ่งที่นางไม่อาจทำได้ ข้าจะสร้างไทม์ไลน์ที่สมบูรณ์แบบอีกครั้ง เป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นข้าก็จะได้พักผ่อนเสียที แต่กลายเป็นว่ามันยากกว่าที่ข้าคิดไว้ พวกมนุษย์ปฏิเสธที่จะเดินไปในทางที่ข้าสร้างไว้ ไทม์ไลน์แล้วไทม์ไลน์เล่า ความหงุดหงิดของข้ามันก็ทวีคูณขึ้น ข้าเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมโคนิก้าถึงสติไม่อยู่กับร่องกับรอยขนาดนั้น บางทีมนุษย์อาจจะไม่ต้องการผู้คุมกาลเวลาก็ได้ ข้าเลยเสียสละร่างนี้ และปล่อยให้นาฬิกาทรายทำงานของมันต่อไป หลังจากนั้นข้าก็จะได้พักเสียที อันนี้เป็นสายอินดี้อีกคนครับ งั้นก็ปล่อยให้พี่แกพักต่อไป คนต่อมาคือคอลเลกเตอร์ โครนิกาให้คำสัญญาไว้ แต่มันก็ยังไม่ดีพอสำหรับความเดือดร้อนของคนรากหญ้าอย่างพวกเรา พวกเราสร้างทั้งโคลิเซียม พระราชวัง แต่วันยังค่ำพวกเราก็ยังคงเป็นได้แค่ทาส ที่ทำให้รับใช้ก็ต้องตาย ข้าเลยเอาเงินทุกบาทจากส่วยของเช่าคานมา ข้าจะไม่รอให้ใครมาสั่งอีกแล้ว ข้าจะทำในสิ่งที่ข้าปรารถนา นั่นคือเหตุผลที่ข้าได้มาเป็นคานในตอนนี้ ทั้ง Netherrealm Earthrealm Chaos Realm Order Realm ข้าต้องการมันทั้งหมด แต่ข้าก็ต้องทำมันให้ถูกต้องด้วย Mortal Kombat ไอ้นี่แปลไปก็งงไปครับ สรุปมันเอาตังชาวคานมาทำอะไรผมก็ไม่แน่ใจ คนต่อมาคือพี่เลนครับ โคนิก้าตาย และนาฬิกาทรายก็เป็นของข้า ข้าได้ปกครองทั้งอีเดเนีย รวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าต้องการ ยกเว้นเพียงแต่เรื่องเดียว คือเรื่องของพ่อแม่ข้า ข้ามันเป็นแค่ไอ้ชั่วที่ไม่สมควรเกิดมา เพราะพ่อของข้าที่เป็นเทพดันทำสิ่งที่ผิดจารีต คือการรักกับมนุษย์สาวธรรมดาที่มีนามว่าอามารา แต่สิ่งที่ข้าไม่รู้และนาฬิกาทรายก็ได้บอกข้า คือทั้งแม่ข้ากับตัวข้า เราทั้งคู่ต่างเป็นเหยื่อ เธอไม่ได้ทิ้งข้า แต่มันเป็นเพราะคำโกหกของพ่อ แม่เลยคิดว่าข้าตายตั้งแต่เกิด ข้าถูกขโมยไปอยู่กับพวกชาวนา ระหว่างที่แม่ของข้าตรอมใจตาย และด้วยความอับอายที่คบกับมนุษย์ของพ่อ พ่อเลยซ่อนเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ ความลับที่ฆ่าคนที่รักข้าที่สุด ดังนั้นมันจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ เช่นเดียวกับลูกของมัน ทั้งทาเวนและเดกอน ส่วนเดเลียคนรักของมันน่ะนะ ข้าจะปล่อยให้นางได้อยู่ต่อ ปล่อยให้หัวใจแตกสลาย เช่นเดียวกับแม่ของข้าที่ต้องมานอนร้องไห้ต่อหน้าศพปลอมๆของข้า เห็นหน้านิ่งๆแบบนี้จริงๆแล้วแอบ dark นี่หว่าพี่เรน ไปกันต่อที่คนสุดท้ายครับกับสปอนฮีโร่พันนรก ข้าได้กำจัดปีศาจทุกตัวในนรกไปแล้ว จนกระทั่งพวกเนเธอเรียมบุกเข้ามาหาข้า มันต้องใช้พลังมหาศาลมากในการที่จะต่อต้านพวกมันเอาไว้ แต่พวกมันก็ต้องหลอนกลับไปแน่ๆ เมื่อเจอกับเพื่อนของข้า เจ้าไฟและน้ำแข็ง แต่ไอ้สองคนนี้มันชอบเถียงกันบ่อย นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ข้ามักจะออกฉายเดี่ยว แต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เถอะ เวลาสองคนนี้ไล่เตะก้นพวกปีศาจ ไอ้บ้าสองคนนี้มันไม่เคยลนเลย แกรนด์มาสเตอร์ได้ส่งข้าไปจัดการโคนิก้า เขาบอกว่านางได้ฟื้นคืนชีพเทพจากเนเธอเรียมที่มีนามว่าชินน็อก แต่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ตราบใดที่มันยังอยู่ในสายตาของข้า โครนิก้ามันชั่วเหมือนกับเจ้ามาเลโบเกียไม่มีผิด ไอ้พวกนี้มันชอบให้คำสัญญา จากนั้นก็ค่อยมาเล่นลิ้นทีหลัง และอีกอย่างที่สองคนนี้เหมือนกัน คือมันประเมินพลังของข้าต่ำไป ข้าเลยทำให้มันรู้ว่านรกของจริงมันเป็นยังไง แต่ละคนก็จะมีตอนจบที่ไม่เหมือนกันเลยครับ บางคนก็ล้างแค้น บางคนก็ไล่ยึดทุกอย่างไปทั่ว แต่ไม่มีใครเท่เท่าพี่คาบาวแล้วครับ ได้พลังมาแล้วเอาคืนเข้าไปซะงั้น เราจะเห็นได้เลยว่าตัวละครส่วนใหญ่ที่พยายามจะ reset timeline พวกเขาก็ต้องมาปวดหัวกับพวกมนุษย์ที่ชอบทำตัวเป็นนักเลงและฆ่าฟันกันเองไม่เลิก หรือตัวละครบางตัวอย่างพี่สกอร์เปียนครับที่เมียตาย แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนเท่าไหร่เมียพี่แกก็ตายเหมือนเดิมครับ จากความคิดผมคือถ้าเมียพี่แกไม่ตาย แกอาจจะไม่ได้มาเป็นสกอร์เปียนในทุกวันนี้ อาจจะไม่ได้รับพลังของโคนิก้า อารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับ Grandfather Paradox ครับที่ว่าถ้าเราย้อนเวลาไปฆ่าปู่ของตัวเอง สรุปว่าพ่อก็ไม่ได้เกิด เราก็ไม่ได้เกิด อ้าว แล้วใครยิงปู่วะ plot hole มันก็จะเกิดขึ้นได้เลยครับ ถ้าคนเขียนบทไม่ระวังพอ เพราะฉะนั้นแล้วใน Mortal Kombat ภาคต่อๆไป ที่จะเล่นกับเวลาน่าจะมีอะไรที่ทำให้เราปวดหัวเยอะแน่ๆครับ แค่ไรเดนร่างชั่วในภาคที่ สิบเอ็ด หายไป กลายเป็นไรเดนร่างอดีตอยู่แทน แค่นี้ก็คิดไม่ตกแล้วครับ สำหรับคลิปหน้าบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่าจะเป็นคลิปสรุปในเรื่องของ Spider-Man สอง ถ้าใครอยากจะดูต่อก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม RAKGUIDE และพบกับ Spider-Man ได้ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ